ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องเพื่อนขี้อิจฉา โห รวยกว่า ก็อิจฉากันแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เบื่อจริงๆ ดูหน้าเมียฉันสิ นี่เหรอ ดาวโรงเรียน เฮ้ย เห็นหน้าแล้วกินข้าวไม่ลงจริงๆ นี่พิมพ์ ถามจริงๆเถอะ เธอไม่คิดจะแต่งตัวอะไรบ้างเลยเหรอฮะ เมื่อวานนี้ เธอทำฉันอายมากเลยรู้หรือเปล่าฮะ เฮ้ย มีหน้าพาไปจริงๆ ฉันก็คิดว่าเธอจะเซอร์ไพรส์อะไรฉันบ้าง ไม่มีเลย ฉันก็แต่งตัวแบบนี้ของฉันมาตั้งนานแล้วนี่ เธอแน่ใจเหรอว่าเธอแต่งแบบนี้มานาน ถ้าเธอไม่สวย ฉันจะชอบเธอหรือเปล่าฮะ ความสวย ความน่ารักของเธอมันไปไหนหมด ฉันอยากจะรู้จริงๆ เมื่อก่อนใครๆก็ชมว่าเมียฉันสวยที่สุด และดูตอนนี้สิ ปีใหม่ เธอไม่ต้องไปงานเลี้ยงที่ออฟฟิศฉันแล้วนะ เข้าใจไหม ฉันกลัวจะขายขี้หน้าอีกนะ เฮ้ย กับข้าว ก็เหมือนเดิมทั้งนั้น ไม่คิดจะปรับปรุงบ้างเลยหรือไง ฮะ ถ้าเธอเป็นแบบนี้ ฉันว่าเราคงจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน หมายความว่ายังไง อยู่ได้ไม่นาน เราก็อยู่กันมาตั้งหลายปีแล้วนะ เผลอๆ เกือบจะสิบปีแล้วเนี่ย ช่างเถอะ พูดไป เธอก็ไม่มีวันเข้าใจ ฉันไปข้างนอกก่อนละ เฮ้ย พักนี้ อะไรนักหนากับฉันไม่รู้ ไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่า อยู่บ้านก็น่าเบื่อ เฮ้ย ที่พึ่งยามยากของฉันตอนนี้จริงๆ กินอะไรดีนั่นเนี่ย เอ้า เฮ้ย นั่น โตโน่หรือเปล่าเนี่ย โตโน่ใช่ไหม โอ้โห เกือบจำไม่ได้แน่ จำฉันได้หรือเปล่า ฉันเพื่อนนายไง
จำได้สิ นนท์ เฮ้ย ทำไมฉันจะจำไม่ได้ ว่าแต่ นายอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ บ้านฉันอยู่แถวนี้เอง แล้วนี่ นายมาทำอะไรเหรอ ฮะ
พอดีว่าเพิ่งย้ายมาน่ะ อืม เจอนายก็ดีเลย คิดถึงมากๆเลยนั่นเนี่ย ไม่ได้ติดต่อกันเลย ป่ะ ไปเที่ยวบ้านฉันดีกว่า
ก็ดีเหมือนกัน กำลังเบื่ออยู่เลยเนี่ย
แล้วพิมพ์สบายดีหรือเปล่า ไม่ได้เจอตั้งนาน
เออ ก็สบายดีนั่นแหละ แหมไอ้หมอนี่ ทำไมเป็นพูดถึงแฟนเก่า ฮึ อยากได้ตอนนี้ ฉันจะประเคนให้เลย จริงสิ นายแต่งงานหรือยังล่ะฮะ
แต่งแล้ว กับยายลูกหมูน่ะ
เอาจริงดิ โอ้โห แต่งกับยายช้างน้ำเนี่ยนะ เฮ้ย แล้วนั่น รถใครเนี่ยสวยจริงๆเลย
รถฉันเอง เพิ่งซื้อน่ะ
โอ้โห จริงๆดิ ฉันก็อยากได้รุ่นนี้เหมือนกันเลยนะเนี่ย โอ้โห ใจตรงกันเลยนะเนี่ย ถ้าไง ฉันขอขับหน่อยได้ไหมฮะ
เอาสิ ตามสบายเลย อยากขับก็ขับเลย อืม
มันต้องให้ได้แบบนี้สิ เพื่อนกันนี่นา โอ้โห ปะปะบอกทางฉันด้วยล่ะ บ้านนายอยู่ตรงไหน จริงสิ ทำไมนายถึงไปแต่งงานกับยายช้างน้ำได้ อุ๊ย ขอโทษนะ อืม ยายลูกหมูน่ะ ก็อย่างว่าละนะ อกหักจากยายพิมพ์ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ก็เขาไม่เลือกนายนี่นา เขาดันเลือกฉัน ก็เพราะว่าฉันหล่อกว่าใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ไม่ต้องเสียใจนะเพื่อนนะ ถึงยังไง นายก็แต่งงานกับยายลูกหมูไปแล้วนี่ รู้อย่างนี้ ฉันไม่แย่งยายพิมพ์จากนายดีกว่า เฮ้ย ไม่อยากให้เห็นสภาพจริงๆ แต่ก็ยังดีกว่า ยายลูกหมูนั่นแล้วกัน อ้วนอย่างกับช้างน้ำ เฮ้ย ถึงหรือยังเนี่ย บ้านอยู่ไกลเหมือนกันนะ
ถึงแล้วถึงแล้ว นี่หลังนี้
จริงสิ หลังนี้เหรอ โอ้โห หลังใหญ่หลังโตจริงๆนะเนี่ย ทำงานทำการอะไรล่ะฮะ อย่าบอกนะ ว่าขายยานะฮะ หรือเปล่า
นายก็พูดเกินไป ฉันทำบริษัทส่วนตัวน่ะ ตะกี้ยังผ่านออฟฟิศฉันอยู่เลย
หรอ มีบริษัทส่วนตัวด้วยเหรอ โอ้โห บ้านหลังนี้ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านแน่ใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นแหละ
อะไรกันเนี่ย โอ้โห บ้านหลังใหญ่หลังโต แถมยังมีบริษัทอีกเหรอ อะไรกัน ตอนเรียนก็โง่จะตาย แถมยังไม่ค่อยอยากจะมาเรียนด้วยซ้ำ ทำไมถึงได้ดีกว่าฉันล่ะเนี่ย
เดี๋ยวอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ มีเรื่องต้องคุยอีกเยอะเลย คิดถึงมากๆเลยนะเนี่ย แล้วนายล่ะ ทำงานอะไรอยู่หรอ
ฉันน่ะเหรอ โห ก็ต้องได้เป็นหัวหน้าอยู่แล้ว ฉันออกจะเรียนเก่งขนาดนั้น ตอนนี้เป็นหัวหน้าอยู่น่ะ อ้าว นี่ใครอะโอ้โห สวยจริงๆ ไหน นายบอกว่าแต่งงานกับยายลูกหมูไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ อ๋อ เลิกกันไปแล้วละสิ นี่คงจะเป็นเมียใหม่ใช่ไหมล่ะ
เมียมงเมียใหม่อะไร นี่แหละยายลูกหมู
ยายลูกหมู ที่ตอนเรียน มาจีบฉันต้อยๆเนี่ยนะ ยีช้างน้ำ ทำไมโตขึ้นมาสวยขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ใครจะคิดว่าสวยขนาดนี้ ตอนเรียนสิวเกอะแถมอ้วนว่าแล้วตอนนี้ทำไมสวยอะไรขนาดนี้ ฉันไม่น่าปล่อยให้หลุดมือไปเลยจริงๆ
ว่ายังไงนนท์ไม่เจอกันตั้งนาน
เออ นั่นน่ะสิ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนาะ เธอดูสวยขึ้นนะเนี่ย โอ้โห ราศีจับจริงๆ
เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้กินก่อนนะ รอก่อน
ไม่ต้องทำหรอกนะ โทรสั่งเอา วันนี้วันพักผ่อนของเธอ เข้าใจไหม
ได้เลยจ้า คุณสามี ถ้าอย่างนั้นรอแป๊บนึงนะจ๊ะ ฉันโทรก่อน รอก่อนนะนนท์เดี๋ยวฉันโทรสั่งแป๊บเดียวเอง
โอ้โห อะไรกันเนี่ยสองคน ชีวิตโคตรดีเลย เฮ้ย ทำไมอะ
มา นนท์กินข้าว มา ที่รัก กินข้าวกันเถอะ วันนี้ฉันสั่งเต็มที่เลยนะเนี่ย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย สุดยอดเลยกับข้าว นี่ นายกินแบบนี้เหรอ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย มื้อนี้น้อยๆ ก็น่าจะหลัก เดี๋ยวก่อน หลักหมื่นเลยนะเนี่ย โอ้โห
ไม่เท่าไหร่หรอกน่า นานๆเจอเพื่อน เลี้ยงซะหน่อยจะเป็นอะไรไป
โถเอ้ย ทำมาเป็นอวดรวย รวยข่มฉันน่ะสิ แต่ถึงยังไง ฉันก็หน้าตาดีกว่า แถมสมองฉันยังดี สอบได้ที่หนึ่ง ไม่เหมือนแก สอบได้ที่โหล อืม วันหลังจะมาหาใหม่นะ โชคดีล่ะ
เดี๋ยวฉันให้คนขับรถขับไปส่งให้เอาไหม
ไม่ต้องหรอก ลำบากน่า เดี๋ยวฉันกลับเองได้
วันหลังพาพิมพ์มาเที่ยวด้วยนะนนท์ไม่ได้เจอนาน คิดถึงยายพิมพ์มากๆเลย
ได้สิ เดี๋ยววันหลังจะบอกยายพิมพ์ให้นะ อะไรกันเนี่ย ทำไม ทำไมต้องรวยกว่าฉัน ทั้งที่ฉันก็ดีกว่าแท้ๆ ตอนเรียนก็ตั้งใจเรียนกว่า ทำไม เฮ้ย อย่าให้รู้นะ ว่านายทำเรื่องผิดกฎหมาย ถ้าฉันรู้แล้วก็ ฉันจะแจ้งตำรวจจับ เอาให้จนไปข้างหนึ่งเลย